สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ดราม่าอีกใบเฟิร์นว่าไงเจอแซะแรงสาดรูปหวานนาย สยบดราม่าแม่หมู ไม่ลงรูปคู่ก็เจอจับผิดว่ารักขม เลิกกันแล้ว พอลงรูปคู่กันนายณภัทรและใบเฟิร์นก็เจอชาวเน็ตแซะอีกว่าจงใจลงรูปสยบประเด็นดราม่ากับแม่หมูพิมพกา คุณแม่หนุ่มนายหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเฟิร์นขอเคลียร์ว่า ภาพหวานๆที่เห็นใน IG ช่วงนี้ยืนยันไม่ได้ปล่อยมาลบข่าว เรื่องความสัมพันธ์ที่ถูกพูดถึงก่อนหน้านี้ เพราะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน วันแม่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ใบเฟิร์นได้มีโอกาสเข้าไปหาแม่หมู มีโอกาสซื้อขนมจากญี่ปุ่นไปฝากด้วย ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรทั้งนั้น ในส่วนของความสัมพันธ์ในครอบครัวแฟนหนุ่ม ปล่อยให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวของฝ่ายชายดีกว่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ